นมัสการเจริญพรท่านทั้งหลาย ตอนนี้อาตมาภาพข้าน้อยเองได้เดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้เอิ้นว่า รามคาม ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหนึ่งในแปดส่วนที่ได้แบ่งจากกุสินารา ขอเชิญทุกท่านไปรับเบิ่งรับชม โดยได้รับข้อมูลจากพระเดชพระคุณพระอาจารย์ใหญ่ Phramahasurayut Aggadhammo พระธรรมทูตสายต่างประเทศอินเดียเนปาล เป็นลำดับสืบต่อไป ขอกราบนิมนต์เจริญพรเชิญ
นะครับ เราเดินทางมาแล้วนะครับ เนินดินนี้แหละครับ นี่แหละครับคือสถูปที่ ไร้รูปร่างที่เราจะเห็นว่าพระบรมสารีริกธาตุนั้นอยู่ส่วนไหน นะครับ ก็เป็นสถูปนี้มาแล้วก็มี การ หมายจำเพาะเจาะจงว่าตรงนี้แหละครับที่เป็นที่ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุหนึ่งในแปดส่วนนะครับ ที่โทนพราหมณ์ได้แจก ได้แบ่งแล้วก็นำมาประดิษฐานไว้ที่รามคามสถูปแห่งนี้ ที่ผมบอกว่าอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมเนี่ยนักโบราณคดีชาวอังกฤษพร้อมกับทีมงานของเขาเนี่ยชาวอินเดีย เดินทางมาขุดเท่าไหร่ก็ขุดไม่ได้ครับ เพราะว่า แม้แต่จอบแต่อีเตอร์พวกนี้พวกจอบพวกเสียมสมัยก่อนเนี่ย ด้ามหักบ้างประตักหักไปหมดเลยนะครับ ไม่มีหลงเหลืออะไรเลย เพราะว่า ด้วยการอธิษฐานนะครับของเหล่าบรรดาพญานาคที่ยังคงปกปักราชในส่วนนี้ไว้ หลังจากที่ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเสด็จ ดับขันธปรินิพพานไปแล้วสามเดือนเนี่ย พระมหากัสสปะครับพร้อมกับภิกษุสงฆ์นั้นได้ทำสังคายนาที่ ถ้ำสัตบรรณคูหาเวภารบรรพตเนี่ย โดยที่มีพระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยเป็นผู้อุปถัมภกเนี่ยสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีแล้วเนี่ย หลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับ พระมหากัสสปะนั้นได้ปรึกษาหารือกับ พระเจ้าอาชาติศัตรูว่าการเวลาล่วงเลยไปครับ กลัวว่าผู้คนนั้นจะไม่ ทำนุบำรุง พระบรมสารีริกธาตุเลย พระมหากัสสปะก็เลยอาสานะครับที่จะไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุอีกเจ็ดเมืองนะครับ รวมกับเมืองราชคฤห์นั้นเป็นแปดเพื่อที่จะเอามา ปกปักรักษาเอาไว้ แต่เพราะว่าพระมหากัสสปะนั้นเดินทางไปทุกเมืองนะครับ รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดเลย แต่พอมาถึงที่นี่เนี่ยได้พบกับ ไม่พบกับใครแล้วนะครับ ปรากฏการณ์นั้นไม่มีแล้ว แต่ปรากฏว่าเหล่าบรรดาพญานาคนั้นได้ขึ้นมา แล้วก็กล่าวว่าพระบรมสารีริกธาตุบัดนี้เนี่ยเหล่าบรรดาพญานาคได้ปกปักรักษาไว้เยอะดีอยู่แล้ว แม้นพระมหากัสสปะจะวิงวอนขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเหล่าบรรดาพญานาคก็ไม่ให้ครับ ก็ยังให้ คำเดียวว่ามนุษย์มิอาจที่จะรักษาพระบรมสารีริกธาตุนี้ได้ ให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเหล่าบรรดาพญานาคเถิดจะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุชิ้นนี้ ไปประดิษฐานไว้ที่นาคพิภพนั่นเอง เหตุนั้นแล้วเนี่ยมีแค่ส่วนนี้ส่วนเดียวนะครับที่ไปประดิษฐานและ พระมหากัสสปะ พร้อมกับพระเจ้าอชาตศัตรูก็เลยได้สร้างขึ้นเป็นมณิยามรัตนะครับที่เมืองราชคฤห์ตรงนั้นรวบรวมได้ถึงเจ็ดส่วน นะครับแล้วก็มีการโยกย้ายอีกหลายครั้งจนในที่สุดเนี่ย พระเจ้าอโศกมหาราชก็นำพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาหาเจอในยุคของท่านนั้นเอาไป ประดิษฐานไว้ตามสถานที่ต่างๆที่พระโมคคัลลีบุตรติสสเถระนั้นเป็นผู้ชี้จุดตำแหน่งให้ก็ได้สร้างเป็นองค์สถูปบ้างแล้วก็มีเสาอโศกปักเป็นเครื่องยืนยันนะครับ เหตุนั้นก็มีที่นี่ที่เดียว วันนี้เนี่ยเรา ได้มากราบมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ พวกเราเนี่ยจะได้ แบ่งบุญแบ่งกุศล ที่พวกเราได้สร้างสมอบรมคุณงามความดีก็ขอ อุทิศขอมอบให้กับเหล่าบรรดาพญานาคทั้งสี่เหล่าที่คอยปกปักรักษา พระบรมสารีริกธาตุชิ้นนี้ยังคงอยู่แล้วก็คงอยู่ณสถานที่แห่งนี้ แม้เราจะมองไม่เห็นนะครับแต่เราก็รู้ได้ว่าพระบรมสารีริกธาตุนั้นยังคงอยู่เบื้องหน้า ของพวกเราทุกคนทุกท่านนั่นเอง เหตุนั้นนะครับเดี๋ยวขอความเมตตาจากทุกรูปนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะได้สวดเจริญพุทธมนต์นิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะมากเพื่อที่ว่าจะได้เจริญจิตภาวนาสักหน่อย แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลให้กับเหล่าบรรดาพญานาคนะครับวันนี้จะสวดวิรูปักเขเต็มฉบับเลยนะครับเพราะว่ามอบให้กับเหล่าบรรดาพญานาคทั้งสี่เหล่านั่นเอง เหตุนั้นนะครับเดี๋ยวเตรียมนะครับเราจะได้กราบนะครับเตรียม กราบ เอหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชาพยาปวเตหิเมเมตเมตังกันหาโคสามรอบเลยนะเราสวดเพื่อที่จะไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้มีศีลครับเราเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามีอายุพรรษามีอายุมีศีลมากกว่า พญานาคนะครับแต่วันนี้เราสวดเพื่อที่ว่า อนุโมทนา กับท่านเหล่านี้นะครับบรรดาพญานาคก็ถือว่าเป็นผู้ที่ปกปักพระพุทธศาสนา ไม่ได้ทำให้ทุกท่านนั้นเป็นคนงมงายนะครับแต่เขามีหน้าที่ในการปกปักรักษาพระพุทธศาสนาวันนี้เรากลับมาถึงนี่นะครับได้มาเยี่ยมมาเยียนแล้วก็ได้มากราบสักการะ พระบรมสารีริกธาตุถึงที่นี่นะครับก็เลยได้สวดมนต์บทนี้ให้กับเหล่าบรรดาพญานาคนั่นเองเหตุนั้นคงไม่มีสิ่งอื่นประการใดนะครับที่จะน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมก็ขอกราบ ให้กับทุกท่านนะครับขอความอนุเคราะห์วันนี้เนี่ยอยากจะให้เราเจริญจิตตภาวนา ผมขอสักเก้านาทีพอนะครับเสร็จแล้วผมจะได้พาทุกท่านนั้นเดินประทักษิณ รอบแล้วใครจะเข้าไปกราบตรงโคนก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขอกิจกรรมของเราให้ทุกท่านได้ทำนะครับอยากให้ทำเพื่อที่ว่าบุญพลานิสงส์ทุกอย่างก็จะบังเกิดมีแก่ทุกคนทุกท่านนะครับที่ทำ
เตโสปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัต
ตา
ริปุริสายุคานิหัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะ
โตสาว
กสังโฆหาหุนายโยปาหุนายโยทักขินาย
โย
อัญชเลียการณิโยหานุตตรังปุญญาเขต โลกัสสะ ปิติปิโสภะคะวะหะระหังสัมมาสัมพุทธ เวชชาจารณสัมปัน
โน
สุขโตโลกวิทูหานุตตโรปุริสธรรม
สาร
ลทิสัทธาเทวมนุส
สานัง
พุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตาธัมโม
สัน
เทติโกหกาลิ
โก
เอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตา
โพเวน
โยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
โฆ
โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง ยายปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวก
สังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัต
ตาริ
ปุริสยุคานิหัตถปุริสปุคารา สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยหัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ สาธุ